การเสียชีวิตของน้องเมยนักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่ 1 เมื่อปี 2560 ไม่ได้จางหายไปจากความทรงจำของสังคม โดยเฉพาะล่าสุดที่ศาลมณฑลทหารบกที่ 12 จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นศาลทหารชั้นฎีกาได้มีคำพิพากษาในคดีนี้ โดยตัดสินให้จำคุกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นพี่ 2 ราย เป็นเวลา 4 เดือน 16 วัน ปรับเงิน 15,000 บาท และให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปี โดยหนึ่งในจำเลยในคดีนี้ปัจจุบันยังรับราชการตำรวจอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กระแสสังคมเริ่มตั้งคำถามถึงมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมและกระบวนการคัดกรองบุคคลเข้าสู่ราชการตำรวจ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของสังคม และครอบครัวเตรียมยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้พิจารณาดำเนินการทางวินัยกับคู่กรณีโดยล่าสุดพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เปิดเผยว่าอยากพบกับครอบครัวของน้องเมยเพื่อเคลียร์ทุกข้อข้องใจทั้งข้อเท็จจริงและแนวทางการปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องนี้พร้อมชี้แจงว่าขณะเกิดเหตุในปี 2560 คู่กรณีที่ถูกกล่าวถึงยังไม่ได้รับราชการตำรวจแต่เป็นทหารในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยดังนั้นจึงไม่สามารถใช้กฎหมายตำรวจหรือพรบตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ดำเนินการทางวินัยได้ในเวลานั้นแต่เมื่อบุคคลดังกล่าวเข้าสู่ระบบราชการตำรวจแล้ว ประเด็นด้านวินัยและจริยธรรมจึงไม่สามารถมองข้ามได้ จึงมอบหมายให้จเรตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ตรวจสอบและพิจารณาข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้ง
ผมอยากพบคุณพ่อคุณแม่ ของน้องเมย ผมด้วยตัวเองเลยอยากพบเพื่อจะได้พูดคุยให้เข้าใจ นะครับในการปฏิบัติของตำรวจประเด็นที่สองครับ คู่กรณีเป็นตำรวจใช่ไหมครับ ในขณะที่เกิดเหตุเราถอยหลังกลับไปก่อนครับ ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีเนี่ย ไม่อยู่ในสถานะตำรวจครับ ตามกฎหมายพรบปี65หมวด7ครับ การดำเนินการทางวินัยครับจะต้องดำเนินการกับผู้ที่อยู่ในสถานะของตำรวจครับแต่ถอยหลังกลับไปเนี่ยคู่กรณีเนี่ยอยู่ในบังคับบัญชาของ กองบัญชาการกองทัพไทยคือโรงเรียนเตรียมทหารที่ขึ้นกับสถาบันป้องกันประเทศนะครับดังนั้นขณะนั้น นำเรียนก่อนว่าไม่ได้เป็นตำรวจแต่ณปัจจุบันเป็นตำรวจ ก็ต้องดูสองอย่างครับ
ทั้งนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเปิดทางให้มีการประสานข้อมูลกับกองทัพไทยเพื่อใช้ประกอบในการพิจารณาทางวินัย โดยยืนยันว่าทุกขั้นตอนจะต้องรอบคอบเป็นธรรมและโปร่งใส พร้อมย้ำในตอนท้ายว่าความสูญเสียของครอบครัวน้องเมยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครลืม และสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะไม่ละเลยต่อข้อสงสัยและความกังวลของประชาชน พร้อมย้ำถึงความจริงใจในการทำหน้าที่ตรวจสอบภายในองค์กร เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะครอบครัวของผู้สูญเสีย ทางด้านมารดาของน้องเมยยืนยันว่าครอบครัวจะยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ดำเนินการทางวินัยกับคู่กรณีที่เป็นตำรวจ ควบคู่ไปกับการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย โดยทนายความอยู่ระหว่างดำเนินการ พร้อมมองว่าการฟ้องแพ่งไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือความสูญเสียของลูกชาย ซึ่งไม่มีอะไรมาทดแทนได้
ผลออกมาแล้ว น้องคนเนี้ย เขาจะมีผลอะไรไหม เขาจะมีผลอะไรไหมแม่ก็อยากทราบ
ครับ
คำตอบแค่นั้นเอง
หมายถึงว่าจะร้องผบ.ตร.ในเรื่องของการ เรื่องของผลวินัยว่าหลังจากเนี้ยมันจะต้องมีอะไรบ้างที่คุณแม่ สงสัยใช่ไหมฮะ
ที่ผู้กระทำผิดต้องได้รับ
อ่า
หรือว่า มันเป็นประมาทไป
ครับ
มันก็รับราชการได้ปกติ
ครับ อืม แล้วในส่วนของการฟ้องแพ่งเนี่ยคุณแม่เรียกร้องค่าเสียหายกี่บาทนะ
อ๋อ อันนี้ต้องอยู่ที่ทนายความค่ะเพราะว่า
อืม
คิด อะไรตรงนี้เลยมันคิดไม่ออกต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทนายความที่
อืม
บางครั้งเขาต้องคิดแทนเรา